ກັ້ນໃຈ ກັ້ນໃຈ ອ້າຍ ແລ້ວສູດຕອກຕະປູ ຕ້ອງກັ້ນໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ.
<laughs>
ຊື້ຢູ່ບ້ານ ມາແຕ່ບ້ານເຮົາ.
ໂອ້ ຊື້ນີ້ຮ້ານນີ້ແຫຼະ ຢູ່ທາງດົງເຫັນນີ້ ຮ້ານຊື້ໄມ້ນີ້ແຫຼະ.
ຊື້ໄມ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວມາແຕ່ດົງເຫັນບໍ່?
ບໍ່ ມັນຈັກອີຫຍັງ ກ່ອນຊິຮອດນີ້ນະ. ຂ້ອຍເຂົ້າໄປດົງເຫັນແລ້ວມັນບໍ່ມີໄມ້ 7 ແມັດ ແລ້ວຂ້ອຍຢ້ານເພິ່ນຂີ້ຄ້ານມາສົ່ງ.
ຮອດໝ່ອງບ້ານຂອງຜູ້ທອງນັ້ນບໍ່?
ບໍ່ ຜູ້ເລີຍບ້ານຫຍັງ ປາໄລບໍ່ອີຫຍັງ ໃກ້ຊິເຂົ້າດົງເຫັນຫັ້ນແຫຼະ.
ບ້ານປາໄລ ປາໄລ.
ໂດຍ ໃກ້ໆ. ຂວັດໄດ້ຈັກຊອບລຸ້ນນີ້? ກິນທີ່ນີ້ລະວ່າ ບໍ່ຍອດລະກະເທີນໄດ້ທ່ຽວລົງໄດ້ເລີຍ ລະແຮ່ງຢ້ານນານແລ້ວ. <laughs> ຊິແລ້ວໄດ້ ເຫຼືອແຕ່ຫ້ອງບ່າວຍອດນັ້ນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍ້ກັນຄືເກົ່າຄືເດີມກັບຊ່ອງສາວບຸນມາບ້ານເຮົາ. ພໍ້ກັນມື້ນີ້ກໍມາຕໍ່ກັນ EP 3 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍທາງຊ່າງເພິ່ນກໍຖືວ່າໄວພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ຂຶ້ນຄາງ ຂຶ້ນຄາງ ຂຶ້ນຂໍ້ຊອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຂົນຂຶ້ນຢູ່. ມື້ນີ້ກໍຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວລົມຫົວໜາວອອກມາເດ້. ມື້ນີ້ແດດບໍ່ເຫັນ ຕາເວັນບໍ່ສ່ອງໄດ໋ມື້ນີ້. ໂອ້ ເມກໄຫຼລວຍໆເລີຍຕາມທ້ອງຟ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດສາວບຸນກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈຄືເກົ່າເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ເຮັດເຮືອນໃຫ້ນ້ອງຝົນ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນທີ່ຄອຍຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນເດີ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບຂອງສາວບຸນເນາະ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສາວບຸນກໍດີໃຈເນາະ ທີ່ວ່າມີ FC ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສະເໝີມາ ມອບວຽກມອບງານໃຫ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າໄປຕໍ່ກັນໃນ EP 3 ມື້ນີ້ ທາງຊ່ອງເກົ່າຂອງສາວບຸນເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດມາເບິ່ງອີກກ່ອນ ຕໍ່ກັນອີກ. ເອົ້າ ຄືໄວແທ້ບັດນີ້ ກີ້ນີ້ກຳລັງດຶງຂຶ້ນລວບໆຢູ່ ມາບັດນີ້ເພາະວ່າເອົາຂຶ້ນລະ. ໂອ້ ໄວອີ່ຫຼີ ຄືມືດຝົນແທ້ ລືມເບິ່ງແມ່ນໃສ່ແວ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າແຕ່ມືດຝົນຊິຕົກ ປົດອອກວ່າທ້ອງຟ້າສີຄາມ.
โอ้โตโตโต ไวได้พี่น้องเอ้ยโห ถือว่าไว เพราะว่ามาฮอดก็สัก9 โมง เพื่อกินข้าวกินหยังก็ กินได้นึงทางก่อสร้างก็ได้ กินข้าวกินหยัง ประมาณนี้แหละเพิ่นเฮ็ดก็ได้ สิพามาเบิ่งด้านพี่กันมันจังสิได้เห็นคัก ให้ FC ได้เบิ่งว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกแบบใดพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ เล็กตะปูข้าวตะกี้นะเนาะคือคักแท้
เอาตะกี้
เล็กตะปูซุมื้อนี่จักเป็นอิหยัง
มันก็คือแดด
ข้าวตะกี้นี่แข็งเล็กตะปูเดี๋ยวนี้เล็กตะปูก็
ลวด
โต
เอาลวดเฮ็ด
<laughs> แม็กซิแมนอยู่เนาะ
นับเด้อ
เดี๋ยวเอาไปเลยไปเลยไปเลยตามสบายเด้อ อย่ามาถ่ายใกล้อยากให้ FC เพิ่นเบิ่งดอกว่า
โอ้ยระวังเด้
<laughs>
ป้อนแค้นโต๊ะก็ไม่ได้
เออคือมื้อเนาะตอนอยู่วัดนะเนาะ
นี่แล้วมันมีอยู่บ่นั่นน่ะ
เลย
2 เมตร 98 เซน
2 เมตร
2 เมตร 98
98
ตัดไปเบิ่งเด้อหัวมันได้บ่เด้อ
หัวสากเด้อ
นั่นนะนั่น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  นั่นทางอังบางแสนนั่น ตัดไม่ยาวๆจะไปตัดทิ่มเลยบ่
<laughs> <laughs> เราว่าสร้างเรางงแหละเรา โดนเติบบ่ได้มา เออ
2 เมตร 98แล้ว
เติบแล้ว
ตัดไม่ยาวเว้นนี่แหละสิได้ต่อกันอีกแหละ
สิหาไม้ต่ออีกแล้วไม้ยาวให้เพิ่นว่าตัดบ่ เออ
2 เมตร 98
2 เมตร 98เออ
9พี่ 98พี่
ไวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อันใดเราจะ
68เนาะประตูเร็วเยอะกันนี่
ฮะ เอา89หรือ98
เนาะ68ได้กินนี่ได้
ห่าน แล้วบอกเลขก็จักดอกประตูมื้อนี้ ขึ้นลงเลยเลยแต่มื้อนี้
ถอยเอาหน่อยหนึงเนาะ
เออ
จะเป็นพอดีเป๊ะ
เกือบ
นี่ก็ได้
เดี๋ยวเราตัด 88 อีก
ไม้6 เมตรพอดีครึ่งกันเลย หน่อยนึง รีสนมัน ทางสบุญกะอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นขั้นเป็นตอนว่าทางช่างเฮ็ดฮอดไสแล้วนะ เพื่อว่ามีทาง FC อยากเบิ่งว่า โอ้ สาวบุญเฮ็ดฮอดไส ว่าตอนนี้กำลังแบบ เว้าง่ายๆ ก็แม่นว่าเพิ่นใส่คอซองพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามภาษาบ้านเฮาก็แบบใส่คอซองหั้นนะ ใส่คือใส่คางอิหยัง แล้วก็แม่นว่าใส่คอซอง ใส่คอซองแล้วก็แม่นดั้งแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ใส่คอซองแล้วก็ใส่เสาดั้งขึ้นไป อีกจักหน่อยก็ คักได้ เพิ่นเฮ็ดกรึบกรับโลด โอ้ คือเบาแท้ คือสักร่องขึ้นโลด โอ้ คักๆๆๆ เพิ่นเต้นขึ้นกระด้างขึ้นเอาได้พี่น้องเอ้ย เหล็กตะปูหัวบ่เพียงแล้ววะ
นี่ ต่อมันจะ
มันเป็นอีหยัง
กระโดดได้ หัวบ่เพียง
มีเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาซื้อเหล็กตะปู
มันมีหัว มันมีหัวในนั่นน่ะ
มันป่งออกมาบ่
ป่งออกมาน่ะ มัน
โอ้ย
เวลาเฮาตอกบ่เต็มหัวมันเด้
เฮ็ดปานตาโตดหน่อไม้บ่
ใส่น้ำแข็งไว้บ่
ฮะ
มีคู่โต
เออ
มันเป็นจังได๋น่ะ
มีวันขี่ใส่ มันบ่คม มันบ่คม แนวตัด
ไอ้รถอะ มีเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาซื้ออันงามๆ น่ะเนาะ ที่เจ้าว่าเหล็กตะปูเฮ็ดง่ายนะ
เห็นมันตอกๆ หน่อยหนึ่งนะครับ เวลาต่อแล้วมันไปถือกันนะ มันโคตร มีคู่อัน
มันบ่แตก
ก็ปั๊มหัวมันน่ะ
จังซี่แหละเฮ็ดก็
มันสิไปเจียวคู่อันคู่อันหมดจักหน่อย
อ่า
วันหลายนะ วันหลาย
ขี่วันขี่ใส่
วันขี่ใส่ เขาเล็กมากวันกะ
โอ้ แมงวันกับแมงวันเล็กเนาะ
เออ เริ่มเลยนะ
อ่ะ
เริ่มเลย
โอ้
กั้นใจ กั้นใจไอ้ แล้วสูตรต่อตะปู ต้องกั้นใจนิดนึง
ความสิได้ใจติ
เออ
กัดแข้วพร้อมบ่
หัว
เออ ไผสิมันเบิ่งเนาะ
เบิ่งมีคู่อันแหละเนาะ
เออ มันก็บ่มีเวลาสิมานั่งแคะออก
จากอันหม่องเพิ่นโรงงานเลย
เออ เบิ่งเบิ่ง ย่างไปเบิ่งก่อน มันเป็นแนวใด
นี่แล้วนี่มันใส่หยังต่อ
ใส่มันเป็นแบบใด
ใส่หยังต่อ
โอ้
มันน้อยๆ นะ
โอ้ เอ้ย
นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละผ้าโคตรนะ
โอ้
เอาตีมันบ่เต็มหัวได้มาถือหัวตัว
มันถือหัวน้อยมันนี่เนาะ
ถือหัวน้อยมันน่ะ
โอ้ ต้องให้ท้องใสมานั่งตอกแล้ว <laughs> โอ้
ตอกบ่ได้ดอก มีเทียบมาใส่
ต้องมีเล็กสีเนาะ
เลขสี่ เลขสี่เปๆนะมาถู
มันก็เป็นนั่นนี่อ่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อได้เฮาก็ได้
มันเป็นมาจาก
เฮ็ดเฮือนมาเท่าใดหลังเลยเนาะว่าแซน
แม่น
บ้านนาเบิ่งหัวมันก่อนเด้อ
เนาะ
ซื้อมาซื้อมาเบิ่งหัวก่อน
ก็บ่ได้เบิ่งแล้วมีแต่สร้างว่าเล็กตะปูให้ในเด้อ
โลจะโล
แม่น มีแต่สร้างว่าเอาอย่างละ3 โลเด้อเนี่ยเฮาก็บ่ได้เบิ่งหัวมัน
ตะปูเนาะก็คือตะปู
แม่น แม่นพี่ละเท่าสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่ละเฮาก็จังฮู้ มันเป็นนั่นขี้แมงวันเนาะขึ้นแบบโรงงานบ่ดีว่าซั่นซะ
โรงงานตัดตอน
แม่น
ตัดหัวมันบ่เพียง
ตัดหัวบ่เพียง
ซื้ออยู่บ้านมาแต่บ้านครับ
โอ้ ซื้อนี่ห้านนี่แหละอยู่ทางดงเห็นนี่ห้านซื้อไม้นี่แหละ
ซื้อไม้เลย
โดย
ทำมาแต่โรงเรียนบ่
บ่มันจักอีหยังก่อนสิฮอดนี่นะข้อยเข้าไปดงเห็นแล้วมันบ่มีไม้7 เมตรแล้วข้อยย่านเพิ่นขี้คร้านมาส่ง
ฮอดหม่องบ้านของผู้ทองนั่นบ่
บ่ผู้เลยบ้านอิหยังปลาไหลบ่อิหยังใกล้สิเข้าดงเห็นนั่นแหละ
บ้านอะไรบ้านอะไร
โดยใกล้ๆนั่นแหละห้านนั้นน้ำแคมทางอะ อืมอืมอืมเลยนี่แหละมาอัปเดตให้เบิ่งว่าได้ซ้ำได้พี่น้องเอ้ยที่อ่ะขึ้นไปแล้วพี่น้องขึ้นโครงหลังคากำลังใส่เพิ่นใส่แล้วนี่ก็แม่นว่าได้ใส่ดั้งขึ้น บ่เป็นหยังเหลือใครกว่ามันบ่พอไปชื่อเพิ่นบ่มาให้ได้เส้นหนึ่ง <laughs>
เพราะว่าเขาช่างว่าที่ทางมาเฮ็ดดัง
เออมื้อนี้ส้นนี่เด้ส้นเล้าเรือนี่เด้แม่นแม่นเพราะว่าเฮาสั่ง7 เมตรเพิ่นมาให้8เฮาก็ได้ ได้อีกนี่
เฮ็ดตัวนั้นกระชังมากกับเพื่อ
2 เมตร 82
เขากับเพื่อไม่ตัวสั่ง3 เมตรกับเพื่อมีอีกเส้นหนึ่งอยู่เนาะ
โดย
แล้วก็เพื่ออีกเส้น
บ่เป็นหยังมันเหลือก็ถึงเทื่อ มีแบบว่า ต่อออกไปอีกก็มีได้มันบ่แน่บ่นอน
ต่อข้างต่อ
เออ
หลัง
โดย อ้าเถอะเปิดมาแต่ซื้อน้ำก้อน ลาบจีน โดยสบายดี ทางลูกชายเบิ่งน้ำก้อนหาหม่องไว้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยซื้อน้ำก้อนนี่ซื้อลาบจีนนี่ โอ้มื้อนี้แนวกินหลายได้สร้างเฮานี่ โอ้ มันยังนั่งอย่าคือคนอันคิด <laughs> ถึงน้องชายเฮาสบายดีเด้อ
โดยสบาย
โดย มันสิบ่หลุดบ่อันนี้
ลุกได้
ฮะ
บ่ได้กินเงินได้หั่น
เนาะเอามามามาไป
แน่นอยู่แน่นอยู่
บ่ได้บัดหอยน้ำต้มนี่แหล้วมันสิลงเนาะ เบิ่งเด้อเด้อเอาแนวกินไว้ก่อน
มาหลายช่ำมันน่ะ
แม่น เช็ดโจรแน่เนาะลงไปนี่ ให้ทางสร้างเพิ่น เออ สร้างบ่ได้กินได้เนาะ เฮ็ดไง มาก็หลายซับ
เอาว่าบ่เลย เอาว่าบ่เลย
มาอีกแล้วบัดนี้ เอาไม่แหละนี่ก็ได้ มานี่แหละนี่
ยังบ่ทันอยากว่าข้าวเที่ยงนะอาหารมาแล้วได้ น้ำเย็นก็มาแล้วเด้อ <laughs> ซื้อน้ำก้อนมาพี่น้องเอ้ยลืม
ออกนี่เลยบ่
ฮะ สายทานน่ะ โอ้นี่แล้วขึ้นรถนี่
นะกระสอบกระเทียมเขาไทยนะก็ได้
ฮะ
สอบกระเทียมนะ
แม่นสอบแดงอะเด้
สอบแดงบ่ได้ว่าสอบปูนบ่แม่น
บ่สอบ สุเพิ่นบ่ได้ใช้สอบปูนได้
ขายสอบได้น่ะ
25,000
เออขายอยู่ดอกกันเนาะ
สิเอาเงินไปใช้แล้วก็
เดี๋ยวว่าสอบ40คือบ้านเฮา
บ่สอบ25,000ค้อนตีสร้างกระด้ามก็จนเหียน ยักช้ำได้ จนเวียนฮอดด้ามมัน โอ้ บ่แม่นว่ามันยังได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกหลาย <laughs> ก็ อ๋อ
มันทิ้งบ่ได้
ไวเด้พี่น้องเอ้ยพู้ ไม้นี่ก็แบบว่าเราสั่งไม้7 เมตรเพิ่นเอามาให้8ก็เลยตัดไว้เหลือเมตรหนึ่งก็พอดีได้เฮ็ดเสาดั้งมันขึ้น ก็เลยได้อันเสาดั้งขึ้น บ่กินข้าวบ่ ทันได้อยากบ่ เออมันทันได้เที่ยงเนาะ บัดอยากเลยจังบอกเด้อแนวกินก็มี ใครบ่เป็น เออเอาขึ้นรถหาสอบ ปิ้น สอบ25,000พี่น้องซื้อซอยแล้ว10สอบ ควัดได้จักชอบรุ่นนี่
นี่เลย
โอ้
30 ไฟไหม้หมด
อ๋อ โอ้ไฟใหม่เบิด
มีแต่ไปมีไป
อ้าว
มีไปไป
ไฟใหม่เบิดแล้วว่ะ เอาขึ้นนี่ห้าสอบเอาไว้นี่ห้าสอบ โอเค
ลองเบิ่ง
บ่ได้ใส่แก๊สคือหมู่ก็ใส่ถ่านนี่แหละ
ครับไม่เป็นไรคนบ่
เนี่ยมาไว้บนซ้ายนี่ห้าสอบ เอาไว้นี่ห้าสอบ โอเคเอาพอได้แล้วบัดนี้ เอาขอบใจหลายๆ ฮะ
จ้า
เออบ่เขาบ่เอาแล้วบ่นั่นแหละขอบใจเด้อ
ไป
อุดหนุนเราพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเฒ่า ซื้อซอยเรา10สอบ อัดก่อนอันนี้สบุนเอาเมื่อใส่เองอันนี้ อันนี้เดี๋ยวสิให้ทั้งน้องน้ำฝนเพิ่น พี่น้องเอ้ยโห เด้อไวไวไว นี่ทั้งก่อสร้างเรากำลังสิตัดอีก มาพี่น้ำฝน มาพี่ละ โดย ซื้อทานน้ำประตู10สอบแล้วให้เจ้า5สอบ
โดยขอบใจหลายๆ
เป็นเงินของผู้ใหญ่เพิ่น ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่น ซอยเจ้านี่แหละ ผู้บ่ออกชื่อเสียงเรียงนามแหละ แต่ว่าแม่บอกทั้งหลังไมค์อยู่เด้อลูกเด้อเพิ่นซื้อให้ว่าไว้ให้เจ้าใช้และให้แม่แน่
โดย
เพิ่นก็ให้แม่แน่และให้เจ้า5สอบและเอาไปไว้พุ่น
โดย
แม่นอีเด้บ่มื้อนั้นว่ามีคนอยากมาลักไม้ฮะ
ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาลักหยังแต่ว่ามีคนเข้ามาอยู่
โอ้ตารางเฮือนบ่ได้มีไฟบ่
ก็มีอยู่
ลูกใต้ดอกไฟอยู่บ่
โดยไต
โอ้ใต้ดอกไฟเด้อไฟนะจังใดก็ให้ใต้ดอกไฟไว้ตาราง
โดย
เห็นว่าคือว่ามีคนเข้ามาสะดอกแม่ได้ว่าเอ้ามีโจรบ่ว่าซั่น
แม่น
เดี๋ยวท้องใสมาจังให้ท้องใสไปโจมเอาพี่แม่เอาไว้พี่
88ทับเก้า
เด้ ห้าสอบ
โดย
เປັນເງິນຂອງພໍ່ໃຈດີທີ່ວ່າມັນເຫຼືອຊື້ສິ່ງຊື້ຂອງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າຊື້ມາໃຫ້
ໂດຍ
<laughs> ເອົາໄວ້ໃຊ້ເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ເກັບໄວ້ ເພິ່ນຊື້ໃຫ້. ຈັກໜ່ອຍຮອດເວລາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຫຍັງແດ່ເຈົ້າຝາກຊື້ນຳເພິ່ນນະ?
ມີປີ້ງໄກ່ ແລ້ວກໍສົ້ມຜັກ.
ໂອ້ ອັນນັ້ນແຫຼະແຊບ ສົ້ມຜັກນັ້ນແຫຼະແຊບ.
ໂດຍ.
<laughs> ຝາກເບິດເທົ່າໃດເຊົ້ານີ້?
50 ພັນ.
ຊີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີຫຍັງເຮົາກະລາງເທື່ອແມ່ມາບໍ່ທັນຊີ້ແຫຼະ. ເຮົາກະກະກຽມໄວ້ໃຫ້ພໍ່ຊ່າງ ເປັນເຂົ້າເປັນນ້ຳ ລາງເທື່ອເພິ່ນກະມາກິນນຳເຮົາຊີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ລາງເທື່ອເພິ່ນກະກິນເຂົ້າເຊົ້າມາແດ່ ມາກິນກະເລັກໆນ້ອຍໆ.
ໂດຍ.
ສ່ວນຫຼາຍກະຊິກິນເປັນໄງ
ໄຕ້ໄຟມາ
<laughs> ຍັງກິນເຂົ້າບໍ່? ເຊີນແຊບ ເຊີນແຊບ.
ໄຕ້ໄຟມາ.
<laughs> ຜູ້ເພິ່ນກຳລັງກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ຊ່າງບໍ່ທັນຮອດເວລາ ລາວກິນກິນນີ້ລະວ່າ. ບໍ່ຍອດລາວກະເທີນໄດ້ທ່ຽວລົງໄດ້ເລີຍ ລາວແຮ່ງຢ້ານນານແລ້ວ. <laughs> ຮອດເວລາກ່ອນຈັ່ງກິນ ເພິ່ນນະ. ບໍ່ຍາກດອກ ລາວວ່າຢາກລະກິນໂລດ ຊື້ມາມ້ຽນເບິດແຫຼະ. ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄວໄດ໋ ທາງເພິ່ນເຮັດກໍໄວຢູ່. ໂອ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່. ໄຄດອກ ມັນບໍ່ໄດ້ຖູຊຸມື້ນີ້ ແຕ່ກ່ອນນີ້ຕອດ ຕອດ ຕອດ. ຊິແລ້ວໄດ້ ເຫຼືອແຕ່ຫ້ອງບ່າວຍອດນັ້ນກັບຫ້ອງທາງຫຼັງຫັ້ນກໍແມ່ນຂຶ້ນດັ້ງແຫຼະ. ເພິ່ນຊິວ່າ <laughs> ໄມ້ງາມຢູ່ແຕ່ຄົດ ແຕ່ບັດເພິ່ນເອົາຂຶ້ນຊິໄດ້ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄົດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ ເຫຼືອຫ້ອງນັ້ນບັດນີ້ໃສ່. ໂອ້ ໄວ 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 ໄວອີ່ຫຼີ ຈວດຈາດ ຈວດຈາດ.
ໄມ້ນີ້ມັນງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າ ເຮົາກໍເຄີຍເຮັດມາຫຼາຍຫຼັງແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ເພາະວ່າໄມ້ນີ້ມັນງາມ. ໂອ້ ເຫຼືອອີກຕົວນັ້ນບັດນີ້. ເບິ່ງ ພາເລາະເບິ່ງທາງພີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ທາງເຮືອນນ້ອງແຕວກໍໄປໂຮງຮຽນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ທາງຊ່າງກໍຂຶ້ນໂຄງ ທາງເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນ. ປ້າເດີ ດີໃຈ ສາວບຸນກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ ເປັນທາງເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄປຕາມຂັ້ນຕາມຕອນ ສາວບຸນກໍຊິອັບເດດໃຫ້ທາງ FC ໄດ້ເບິ່ງເປັນຂັ້ນເປັນຕອນໄປ ວ່າເຮັດຮອດໃສຮອດໃສເນາະ. ເນີ້ຍ ເຫຼືອແຕ່ປ່ອງນີ້ບັດນີ້. ບໍ່ຄັກແຕ່ເຫຼັກຕະປູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫຼັກຕະປູບໍ່ດີແລ້ວວ່າ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ບໍ່ເຄີຍມີເຫຼັກຕະປູອັນນີ້ <laughs> ໃສ່ຖົງສົ່ງໄວ້. <laughs> ມັນເປັນນຳເຫຼັກຕະປູເນາະ. ຫຼັງຈາກເພິ່ນໃສ່ນີ້ ນີ້ ບ່ອນນີ້ແລ້ວເນາະ ເຮັດດັ້ງຂຶ້ນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດດັ້ງຂຶ້ນ ເຮັດດັ້ງຂຶ້ນ ເຮັດຊົງໂມເດີນທຳມະດາ ຄືທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍເຮັດໄປທາງເຮືອນນ້ອງເມຫັ້ນແຫຼະ. 7 ຄູນ 9 ຖືວ່າໂອເຄພໍດີ. ຄັນຊິເອົາອອກອີກກໍ ໂອ້ ໃຫຍ່ນານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄມ້ກໍຍັງເປັນຢູ່ເນາະ
ຖືວ່າໄວ.
ຕໍ່ເຂົ້າໄປເນາະ.
ດຽວສາວບຸນກໍຊິພັກຜ່ອນກ່ອນ ເຫຼືອອີກຕອນນັ້ນກໍແມ່ນສຳເລັດ. ພີ້ ເພິ່ນກຳລັງຊິໄປທາງພີ້ບັດນີ້ ໄປແທກທາງພີ້ໄດ້ບັດນີ້. ນີ້ ຍັງທາງນີ້ບັດນີ້. <coughs> ຈັ່ງໃດກໍສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວບຸນກໍຊິຂໍຕົວອຳລາພາຈາກໄປກ່ອນ ດຽວພໍ້ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈຄືເກົ່າເນາະ. EP 3 ພີ່ນ້ອງ ໄວພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫຼືອໃຈເຫຼັກຕະປູອ່ອນແລ້ວວ່າຍອດ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ໄປຫາຊື້ຮ້ານໃດເດ້ບາດນີ້.
เบิ่งสิออกไปลำเบิ่งไกลๆกัน อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้ละ อีกบ่ดนบ่นานอาจังใดสำหรับคลิปนี้สบุญก็ขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เขาเบิ่งเขาส้มเนาะขอบุญขอบคุณเด้อเบิดสู่หม่องสู่บอนที่เขามาเบิ่ง และบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี